ครับ ท่ารำก็อ่อนช้อยสดสวยงดงามนะครับดูเอานะครับที่จะเข้าพรรษาปีนี้นะครับ รายรำท่านี้แหละไปถวายเทียนนะครับแล้วก็จะเกิดความสุขเป็นบุญกุศลตลอดไปครับพี่น้อง จังหวะกองยาวแบบดั้งเดิมครับ
เป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบ
ของแบบดั้งเดิม ของการ สืบต่อ มรดก ในเรื่อง
ได้ ได้ยินเสียงกองยาวดังแบบนี้ ผู้เฒ่าอยู่ข้างหลังร้องเพลงใส่เด้ตามจังหวะผู้เฒ่าว่าปนกุ้ง ปนกุ้งปนกุ้งปนกุ้งผู้เฒ่าอยู่ข้างหลังมา ตามปนกุ้งกับถึงเพชรถึงเข้มพนักอันนี้ผู้เฒ่าอยู่ข้างหลังมวนหลายอ่อนซ้อนนะครับนี่ก็เป็นต้นแบบของการตีกลองยาวพี่น้องเขาครับ นั่น เฮ้ยจับเอ้า
แม่ที่หนีก่อนจ้ะ
โอ้ยกับพูดกุ้งเลยครับ
คนถูกทั้งแท้ทั้งแข็งดีกว่า
โอ้ยครับเลยครับเออ นี่แบบดั้งเดิมครับ พี่น้องในสังเกตนะครับไทยไทยจังหวะนี้มักจะเร่งขึ้นเร่งขึ้นเร่งขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นครับมันจะเป็นจังสั้นบ่
ครับจะเล่าใจนะ
ครับ เออ ลำมาหน้ากระดังดีตึ้ง ตึ้ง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 มาในเฮิร์นมาลำมาหน้า
นี่เรื่องของแท้
เออของแท้
ต้นตำรับ
ตีอยู่ซื่อมันเบิ่งบ่ดี ขึ้นหลังกตีบาดนี่เอา กระดิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วพี่น้อง เอา เอา เอาดูท่ารำท่าบรรเลงนะครับ โอ้แข็งแรง เป็นท่าขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ
ขอบคุณวิทยาลัยนาฏศิลปร้อยเอ็ดครับ เทียนพรรษาวัด ขอบคุณพี่น้องชาววัดเหนือครับ วิทยาลัยนาฏศิลปร้อยเอ็ดครับซึ่งเป็นต้นตำรับศิลปะการแสดง เป็นสถาบันการศึกษาที่คุณภาพเป็นต้นแบบของ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดและพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงต่อไปครับสุดท้ายในขบวนที่เข้ามานะครับ เป็นพี่น้องชาววัดกลางมิ่งเมืองนะครับเป็น วัดพระอารามหลวง ครับสถาบัน คือ เป็นวัดเก่าแก่พระอุโบสถ สวยสดงดงามมีศิลปะ โบราณที่สวยงามมากนะครับ
ครับวัดกลางที่เมืองนะครับมีหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนก็คือโรงเรียนอนุบาลไทยโมก โรงเรียนไทยโมกวิทยาลัย โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับ เตรียมเชื้อเพลิงส่งตัวเข้ามา แล้วก็จะมีการรำถวายเพลง เข้าโรงเพลิงพระ วัดเราร้อยเอ็ดมาดูกันว่าความรุ่งเรืองจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ถือว่า เป็นเกิด
ตกจากชมขบวนต่างๆแล้วยังมีสิ่งที่เป็นมงคล